สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพามาชิงมังชิงพลังมังกรนะฮะ Glintstone Dragon ที่อยู่เบื้องหน้านั้นคือ Glintstone Dragon นะครับ Smack นั่นเอง Smarag ใช่ไหมฮะ อยู่ที่ลิเอเนียนะครับ เจ้ามังกรตัวนี้จะเฝ้ากุญแจทางเข้าของมหาลัยเลยานะฮะ เป็นมังกรที่สู้ไม่ยากนะครับ ลองดูนะฮะ ผมจะ ไม่ใช้อาวุธที่แบบยิงระยะไกลเลย ที่ด้วยตรงนี้มันสู้ไม่ยากและสามารถสู้ได้ในระยะยาวก็เพราะว่า เวลามันพ่นไฟนะครับ แถวๆเนี้ยมันจะมีสกาลับอยู่ฮะแมงกิ้งขี้ที่สามารถเพิ่ม ขวดน้ำยาให้กับเราได้นะครับ ถ้าขวดน้ำยาเราหมดนะฮะเราก็ไปแถวๆเจ้าแมงกิ้งขี้ตัวนี้นะครับ มันก็จะพ่นไฟใส่แล้วแมงกิ้งขี้มันตายปุ๊บเราก็จะได้ขวดน้ำยาเพิ่มนะฮะ แล้วในกรณีที่เราต้องการตั้งหลักนะครับ เราก็สามารถไปหลบหลังหินได้นะ มันจะมีอยู่ สองสาม กองนะครับ เนี่ยฮะตอนนี้ผมจะหลบหลังหินนะครับ เจ้าตัวนี้จะ drop rune นะฮะ อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่านะครับ Glintstone Smack drop อยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะฮะ เป็นมังกรที่ยิ่งใหญ่น่ากลัวนะฮะ คอยกลืนกินนักเวทนับไม่ถ้วน ในที่สุดก็จะกลายเป็นความเสียหายจากหินแววที่พวกมัน พ่นลมหายใจเวทมนต์และยิ่งส่วนทำลายล้างใครก็ตามที่รบกวนนะ มันจะไปฆ่าทุกคนนะที่เข้ามารบกวนนะครับ นี่นะฮะ ผมจะเข้าไปตีปีกตีขามันนะครับ เวลามันบินนะฮะ ถ้าไม่แน่ใจเราก็ไปหาที่หลบได้นะครับ พื้นที่การต่อสู้นั้นค่อนข้างกว้างนะฮะ แล้วก็การโจมตีของเขาก็ไม่ได้แรงมากนะครับ Dragon Smarag เราสามารถเติมพลังให้ม้าเราได้ฮะ กรณีนี้ผมม้าผมตายนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปหลบหลังหินนะฮะ แล้วก็ ฟื้นม้าขึ้นมานะครับ เราสามารถสู้กับตัวนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าสกาลับมันสามารถเกิดได้ตลอดนะครับ ตรงนี้ สกาลับที่คอยเติมน้ำยาให้กับเรานะครับ มันจะมีเกาะด้านหน้าแล้วก็เกาะตรงนี้นะฮะ เป็นมังกรที่ทำให้เพื่อนๆสามารถเข้ามาฝึกฝนได้เลยนะครับ ที่ผมเล่นนี่จะเป็นสาย สายถือของหนักนะฮะ ตัวละคร ค่า เอฟ พี ผมค่อนข้างจะน้อยนะครับ เมื่อมันอยู่ระยะไกลฮะมันจะพ่นแสงนะครับแสงเลเซอร์มาแสงเลเซอร์นี้ค่อนข้างจะหลบง่ายนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ผมจะมาหลบหลังหินนะฮะก็คือแบบอยากรู้อยากเห็นนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ นี่ฮะ การที่มันพ่นมาแบบนี้เราสามารถหลบซ้ายหลบขวาก็ได้นะครับโดยการพุ่งออกไปนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นเผาแบบปูพรมด้านหน้าตอนที่มันเผาปูพรมเราสามารถไปตีปีกตีขาได้นะครับ การสู้กับมันแนะนำว่าให้ใช้ม้าเท่านั้นนะฮะ ถ้ามันยกขาข้างหนึ่งนะฮะให้ไปสลับไปตีขาอีกข้างหนึ่งนะครับ แต่ด้วยการตีของมันเนี่ยมันจะโดนม้าเรา แม้ในเลเวลน้อยๆนะครับเราก็ยังสามารถมาได้อยู่นะครับนี่ฮะสกาลับสกาลับถูกเผาใช่ไหมครับมันก็จะมาฟื้น ฟื้นขวดน้ำให้กับเราอันนี้กำลังจะพ่นนะฮะพ่นเลเซอร์นี่ฮะเราก็พุ่งหลบเลยนะครับ พุ่งหลบนะฮะเห็นไหมฮะ เลเซอร์ของมันหลบง่าย แล้วก็มันค่อนข้างเอ๋อนะมันชอบหันหน้าไปทางอื่นนะฮะ นี่ครับม้าม้าเจ็บนะฮะแต่คนไม่เจ็บนะครับ อาวุธผมค่อนข้างจะช้านะฮะ เรียบร้อยครับ Get enemy ฮะ ลมหายใจ เดี๋ยวเราจะไป ที่วิหารกลืนกินมังกรนะฮะที่แคลิตนะครับ วิหารกลืนกินมังกรนี้จะมีอยู่สองที่นะครับ ในที่แรกก็จะเป็นเกาะใกล้ๆกับริมเกฟทางนู้นนะครับ ส่วนทางนี้แคงแคลิตนี้ก็จะมีให้กลืนกินได้มากกว่านะครับการที่จะได้ท่านี้มาเราจะต้องฆ่าเจ้าตัวสมาลักนี่ก่อนนะครับ ต้องใช้หัวใจนะครับสองดวงนะฮะในการที่จะได้ท่านี้ แต่ เพื่อนๆก็สามารถดูเอาไว้ได้นะครับ แต่ที่เห็นยอดฮิตกันน่าจะเป็น ดี เค นะฮะเป็นมังกรเสื่อมสลายนะครับ แต่การฆ่ามันนั้นค่อนข้างยากนะซึ่งในคลิปต่อไปผมจะพาไปฆ่าเจ้า ดี เค ให้นะครับ นี่ฮะพ่นพลังเวทของมังกรหินจรัสมาแหลกนะฮะ สมาแหลกใช่ไหม ขอจากกลางอากาศนะฮะต้องการความศรัทธานะครับยี่สิบ สามใช่ไหมฮะ ยี่สิบสามพิศวงสิบห้านะครับ เดี๋ยวผมอาจจะใช้ตัวนี้ในการฆ่าหัวหน้าดูด้วยนะครับ น่าจะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้มีกำลังใจในการพาไปฆ่ามังกรนะฮะตัวต่อไปนะครับแต่ตัวแรกมังกรไฟผมได้ฆ่าไปแล้วนะฮะซึ่งตัวนั้นก็มีทริคเหมือนกันนะครับในการฆ่าเพราะว่ามันมีหลังหินที่ใช้หลบไฟของมันได้นะครับแล้วก็สามารถ กระดึบออกมานะฮะแล้วก็เอาธนูมายิงมันได้ครับตัวนั้นง่าย มังกรโดยพื้นที่เปิดด้านนอกครับส่วนมากจะเป็นการใช้ม้ามากกว่านะครับ นี่นะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ หินจรัสมาแลก นี่นะฮะเห็นไฟมันสวยดีนะครับก็เลยลองแลกดูนะ อันนี้เป็นเสื่อมสลายนะครับ เป็นเสื่อมสลายในแบบ แรกเลยนะฮะใช้หนึ่ง หนึ่งหัวใจนะครับ แต่เจ้าเสื่อมสลายสองหัวใจนี่ยังไม่ได้ฆ่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าเจ้าเสื่อมสลายกันนะฮะในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะมาหาหาตัวทดสอบนะฮะที่นี่มีคนเฝ้าอยู่คนหนึ่งฮะค่อนข้างเก่งนะครับเป็นนักรบมังกรเลย เดี๋ยวหาเขาก่อนครับนักรบมังกร นี่ฮะ ไม่ธรรมดานะครับ จะไปไหนปูด อือหือ อือหือ มันแรงนะสำหรับคนที่แพ้เวทมนต์นะศัตรูแพ้เวทมนต์นี่น่าใช้มาก อืม เดี๋ยวเราจะลองเอาไอ้เนี่ยนะครับไปเผาเจ้า ดี เค นะฮะ ดากอน ดี เค ดูนะครับมังกรเสื่อมสลายที่อยู่แถวๆนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนครับ